สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ได้จะมารีวิวเกมนะคะ แต่ว่าจะมาแกะเกมมา unbox unbox ที่ไม่มี box นะคะ มีแต่ตัวเกม <laughs> ที่มีชื่อว่า เออชื่ออะไรนะ Otome Game no Hametsu Flag อะไรสักอย่างค่ะ ชื่อยาวๆอ่ะ หรือว่าชื่อภาษาไทยว่า เกิดใหม่เป็นนางร้ายจะเลือกทางไหนก็หายนะนะคะ หลายๆคนก็อาจจะรู้จักเรื่องนี้เพราะว่าต้นฉบับเนี่ยมันเป็น light novel ที่มีแปลเป็นภาษาไทยแล้วด้วยนะคะ แล้วก็มีทำเป็นอนิเมะมีมังงะนะคะ ก็มันเป็นแนวเอ่อไปเกิดใหม่เป็นนางร้ายเกมจีบหนุ่มใช่ไหมแล้วเนี่ยค่ายโอโตเมะเนี่ยเขาก็เลยทำเป็นเกมจีบหนุ่มออกมาจริงๆนะคะ เกมก็เพิ่งออกมาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ แล้วเราก็เพิ่งได้แพทมาสดๆร้อนๆเลย อันนี้เซตที่เราซื้อมาเนี่ยเป็นของร้าน Sofmap นะคะ เอ่อ ต้องอธิบายกันก่อนว่าเกมจีบหนุ่มที่ญี่ปุ่นเนี่ย เวลาเขาทำออกมาขายอ่ะ มันก็จะมี เอ่อ สิ่งที่เรียกว่าเทมโปโทคุเต็นนะคะ ก็คือของแถมของแต่ละร้าน แต่ละร้านก็จะมีของแถมไม่เหมือนกัน อย่างเช่น สมมุติเราซื้อร้าน A เราอาจจะได้โปสเตอร์กับเข็มกลัด ซื้อร้าน B ได้โปสการ์ด อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องเลือกว่าเราอยากได้ของแถมร้านไหน แล้วก็ไปซื้อกับร้านนั้น ซึ่งบางร้านมันก็จะแบบว่าอาจจะมีของแถมที่แบบโอ้โหเป็นสิบอย่างอะไรเงี้ย แต่ว่าคราวนี้เราซื้อกับ Sofmap เพราะว่าเราอยากได้โปสเตอร์ของ Sofmap นะคะ เราก็เลยซื้อร้านนี้ ซึ่งของแถมมันก็อาจจะไม่ได้อลังการงานสร้างเท่าไหร่ ก็มาดูกันนะคะว่าในเซตมันมีอะไรบ้าง แกะอันนี้ก็เป็นใบเสร็จของร้าน Sofmap นะคะ อืม ไม่มีราคาบอกหรอ ซื้อมาเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วอะ <laughs> ประมาณ แปดพัน กว่าเยนมั้ง คือมันเราซื้อฝากร้านพีอะค่ะ เขากดให้แล้วเขาก็ส่งลงเรือมาจริง เราบอกเขาว่าอยากได้ให้ส่งมาเป็น อี เอ็ม เอส เลยนะคะ แต่ว่าร้านพีเขาสับสน <laughs> ก็เลยส่งลงเรือมาให้เรา มันเลยใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะคะอ่ะ ก็ในเซ็ตก็มีอะไรบ้างเอ่ย อันนี้คืออะไร ซีดี เอ โยยาคุโทคุเต็นดราม่าซีดี ก็คือดราม่าซีดีที่แถมมากับเกมนะคะ อันนี้ไม่ใช่ของแถมร้าน แต่ว่าแถมสำหรับคนจองนะคะ ก็คือจอง จองร้านไหนก็ได้เหมือนกันหมดเลยนะคะ อืม ก็เป็นดราม่าซีดีสองคนนี้ก็จะเป็น เอ่อ ตัวละครใหม่ที่เพิ่มมาเฉพาะเวอร์ชันเกมเท่านั้นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น ตัวเกม อันนี้จะเป็นกล่อง เวอร์ชัน limited นะคะ ก็คือต้องเปิดเข้าไปข้างในก่อนถึงจะเจอกล่องเวอร์ชันธรรมดานะคะ แล้วก็ นี่ นี่ อันนี้คือของแถม ที่เราอยากได้ และทำให้เราซื้อกับร้านซอฟต์แมปนะคะ ก็คือเป็นโปสเตอร์ผ้า ขนาด ขนาดเท่าไหร่ไม่มีบอกอะนั่นแหละเดี๋ยวลองแกะออกมาดูซิ แกะยังไงอะ ไม่มีไอ้นี่เหรอ ไม่มีขอบให้เราแกะเหรอ อ๋อมีนี่ขอบอยู่ตรงนี้ แกะออกมาดู เราซื้อ กับร้านนี้เพราะว่าเราชอบท่านนิโคนะคะ ทาดาท่านนิโค อุ้ยดูสิเขาหน้าตาดีจังเลยอ่ะ เขาหล่อเนาะ คนนี้ชื่ออะไรนะ <laughs> หัวทอง อะไรนะ จำชื่อไม่ได้ แล้วจำชื่อเซยูเอาเอาอิโชตะนะคะ จิโอรูโด จิออโด ใช่ไหม คนนี้ก็คือคนที่เป็นคู่หมั้นของนางเอกในเรื่องใช่ไหม ส่วนคนนี้ก็คือท่านนิโคสุดหล่อนะคะ ท่านพี่ นี่ก็คือของแถมของร้านซอฟต์แมป มาเป็นโปสเตอร์ผ้าแบบว่า ไม่มีแบบว่าที่แขวนอะไรให้เราเลย <laughs> คือเป็นโปสเตอร์จริงๆ แต่ว่าเป็นผ้านะคะ ชื่นชมความหล่อของท่านนิโคดูสิ ดูสิ เขาหล่อเนาะ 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 ต่อไปก็มาดู เอ่อ ตัวเกม กล่องเกมนะคะ แกะยังไงเอ่ย แกะยังไงดีมันถึงจะ ไม่ ไม่โดนตัวกล่อง โดชิว มาดูดูปกหลังกันก่อน ปกหน้าก่อนไหมอ่ะปกหน้านะคะ ก็มีสองคนนี้ใช่ไหมที่เป็น ตัวละครที่เพิ่มมาใหม่ นอกนั้นเออหนึ่งสองสามสี่คนนี้ก็ มีอยู่ในเรื่องอยู่แล้วนะคะ ก็คือตัวละครที่จีบได้อะค่ะ ก็คือหกคนเนี้ย ซึ่งจริงๆตอนที่เออ เขาประกาศเกมออกมา <laughs> มีแต่คนบ่นนะคะ เพราะว่า ในเรื่องมันจะมีตัวละครผู้หญิงด้วยใช่ไหมที่แบบว่ามาชอบนางเอก แต่ว่า เกมนี้มันเป็นเกมจีบหนุ่มนะคะ ก็คือจีบได้แต่ผู้ชายนะคะ เราจีบผู้หญิงไม่ได้ อันนี้ก็ด้านหลังก็จะมี เอ่อ เรื่องย่อใช่ไหม แล้วก็มีบอกว่า อ่า เซยูมีใครบ้าง มี staff แล้วก็มีอารูป ซี จี ในเกมนะคะ อ๋อ แล้วก็เนี่ยมีบอกว่า เออในกล่องเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ก็มีตัวซอฟต์แวร์ตัวเกมนะคะ แล้วก็อ๋อมี booklet มีซาวด์แทร็กซีดีให้ด้วย <laughs> นี่ซื้อมาแบบ ไม่รู้เลยว่าเขามีอะไรบ้างนะคะ คืออยากได้โปสเตอร์ท่านนิโคก็ซื้อมา อ๋อ แล้วก็มีดราม่าซีดีหนึ่งแผ่นนะคะ เรทเกมนี้ก็เป็นเอ่อ Zero B ก็คืออายุ สิบสอง ปีขึ้นไป อ๋อ แล้วก็เนี่ยชื่อเกมยาวมากเลย Otome Game no Hametsu Flag Shika Nai Akuyaku Reijou ni Tensei shite Shimatta อันนี้ก็คือชื่อเดียวกับเอ่อ ชื่อเรื่อง เอ่อที่เป็นนิยายมังงะใช่ไหมคะ แล้วก็ อันนี้จะมีชื่อภาคของเกมเนี่ยก็คือ 波乱を呼ぶ海賊 ก็คือโจรสลัด ที่เรียก ฮารันความวุ่นวายความโกลาหลเหรอ ก็ลองมาแกะดูกันว่า ข้างในที่เขาบอกว่ามีดราม่าซีดีมีอะไรต่างๆเนี่ยมัน เอ่อจะหน้าตาเป็นยังไงนะคะ แกะตรงไหนดี <laughs> โดเชียวโดเชียวอ่ะตรงนี้ตรงนี้ ปึ๊ด เราแบบเป็นคนแกะอะไรแบบนี้ไม่เก่งเลยอะเลยไม่ค่อยอยากแกะโชว์เท่าไหร่ แต่ว่า ก็มาแกะให้ดูเพราะว่าเราเห่อนะคะ แกะได้แล้ว ปั๊มปั๊ม เอ อ่า แกะเสร็จแล้ว ก็อ่านี่เปิดข้างๆนะคะ ก็มาดูกัน ปึ๊บ อ่า อันนี้ก็คือกล่องเกม เวอร์ชันธรรมดานะคะ ก็จะมีหัวเหลืองเนี่ย เอ่อ ชื่ออะไรแล้วนะ ลืมอีกละ <laughs> จิโอโดโด จิโอโดนะคะ ขึ้นปกคู่กับนางเอก คาตาลีน่า ก็อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันธรรมดาที่ถ้าเกิดใครไม่ได้ซื้อ limited ก็จะได้เนี่ยตัวกล่องอันเนี้ยอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ข้างหลังก็เหมือนกันเนาะ ข้างหลังหน้าตาเหมือนกันสองอัน แล้วก็เอ่อ ตัว อ่ะมีนี่นะคะ ก็จะมีดราม่าซีดี อ๋อไม่ใช่ อันนี้เป็นซาวแท็กซีดีนะคะ ซาวแท็กซีดีก็จะมี เอ่อเป็นเพลงใช่ไหมแล้วก็จะมีบอกว่ามีเพลงอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ มี booklet เว้อ ดึงไม่ออก booklet ตาดา อ๋อ อันนี้เป็นด้านหน้า ก็คือตามสไตล์หนังสือญี่ปุ่นก็คือต้องเปิดจาก ทางขวานะคะ booklet มี spoil ไหมเนี่ย booklet บางทีมันจะชอบมี spoil ข้างใน อันนี้ก็อ๋อมีแกลเลอรี่ มีแนะนำตัวละคร แล้วก็มีภาพร่าง ซี จี นะคะ อ่าเนี่ย booklet อุ้ยดูสิท่านนิโคเขาหล่อจังเลยอะ คนนี้ก็หล่อดีนะที่เป็นตัวละครใหม่ <laughs> ชอบหน้าเขาอะ เขาหล่อดี อืม ก็ประมาณนี้ อุ้ยดูสิ ดูท่านนิโคสิ เขาหล่อจัง อยากเล่นแล้วอะ แต่ว่า <laughs> เราเล่นเกมอื่นค้างอยู่นะคะ ก็คงยังไม่เล่นเกมนี้เร็วๆนี้ อ่า ในกล่องก็หมดแล้ว เอ๊ะ ไหนบอกว่ามีดราม่าซีดี อ๋อ มัน มันอยู่ใน นี่ ตะกี้อันนี้ มันมีสองแผ่น มันมีดราม่าซีดีอยู่ข้างหลังด้วย ดราม่าซีดี ก็มีตัวละครที่จีบได้ทั้งหกคนนะคะ แล้วก็อ๋อเขียน scenario โดยโยชิมุระริริกะซัง ริริกะซังที่เขียนบท เกมเนี้ย ก็คือ คนเดียวกับที่เขียนบทเกม Cupid Parasite นะคะ เราเลยแบบค่อนข้างคาดหวังนิดนึง เพราะว่า เราชอบ <laughs> Cupid Parasite มากนะคะ แต่คิดว่าเกมนี้ก็น่าจะสนุกแหละมั้ง เพราะว่า เท่าที่อ่านรีวิวมาก็ ก็โอเคนะ ก็มีคนชมกันเยอะ เดี๋ยวลองมาดูอันนี้ อันนี้ก็ต้องแกะห่อกันอีกรอบหนึ่ง แกะยังไงเอ่ย อืม อืม คัตเตอร์คุงช่วยด้วย ปึ๊บ เราแกะกันแบบเทคโตมากเลย แกะกันแบบอยากแกะยังไงก็แกะนะคะ ไม่มีศิลปะในการแกะเลย ปึ๊บ อืม ข้างในก็ไม่น่าจะมีอะไรมาก เออ <laughs> โล่งมากเลยเนี่ย แผ่นเกมญี่ปุ่นมันจะชอบเป็นอย่างเงี้ย คือเปิดมาข้างในอ่ะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ โล่งมากเป็นกระดาษขาวๆ คือบางทีเราก็ซื้อแผ่นจากโซนอื่นแบบ โซนภาษาอังกฤษอะไรเงี้ย โซนอื่นเขาข้างในมันจะแบบมีลวดลายมีอะไรเงี้ย โซนญี่ปุ่นมันไม่มีอะไรเลย เป็นสีขาว แล้วก็เนี่ยมีแผ่นเกมมาให้ นะคะ อืม แผ่นเกมก็ หน้าตาธรรมดา ไม่มีอะไรมากมาย อืม ก็ นั่นแหละ มีอันนี้ มี โปสเตอร์ผ้า ท่านนิโคสุดหล่อ แล้วก็ มีของในกล่อง มีกล่อง แล้วก็มี อืมตกเต็นดราม่าซีดี ก็เนี่ยทั้งหมดในเซตของ Sofmap ก็ ไม่ค่อยมีอะไรมากมายเนาะ <laughs> คือถ้าเป็นเซตของอนิเมะหรือว่าสเตลล่าค่ะ มันจะอลังการมากแบบว่าบางทีเราแกะมาเจอดราม่าซีดีสี่ห้าแผ่นอะไรเงี้ย แล้วก็มีเข็มกลัดมีตัวอะคริลิกอะไรก็ไม่รู้มากมาย แต่ว่าเซตร้านอื่น พวกร้านเล็กร้านน้อยเนี่ยมันจะ ไม่ค่อยมีอะไรนะคะ ก็ประมาณนี้ แต่ว่าดูสิ มีท่านนิโคคนเดียวก็ ทดแทนทุกสิ่งทุกอย่างได้ แค่นี้ก็ คุ้มมากแล้ว <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่ปรากฏเล่นเกมแล้วแบบไปชอบคนอื่นที่ไม่ใช่ท่านนิโคร้องไห้เลย <laughs> คือเราชอบท่านนิโคจากอนิเมะนะคะ แต่ว่าพอเราเล่นเกมเนี่ยเราอาจจะไปชอบคนอื่นก็ได้ ไม่มีใครรู้นะคะว่าอะไรจะเกิดขึ้น ก็ นั่นแหละ เป็นอันเสร็จสิ้นการ UNBOX เราต้องทำอะไรอีกไหมอะในการ UNBOX ปกติเวลาคนเขา UNBOX กันมันมีอะไรอีกปะ ไม่มีแล้วเนาะ นั่นแหละค่ะ มาเห่อเฉยๆ มาเห่อท่านนิโคเฉยๆ เขาหล่อเนาะดูสิ โอเค <laughs> สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย